เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับวันนี้เดี๋ยวสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของ การบริหารเงินสดในช่วงที่เหมือนจะมีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับจะบริหารกันได้อย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณ ณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยในช่วงรู้กินรู้ใช้นะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านครับเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังนะครับเพียงแค่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาตอบคำถามกันนะครับที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือจะส่งคำตอบมาร่วมสนุกกับทางรายการทาง Facebook Live ก็ได้นะครับเข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดี ส่วนจะเป็นใครนั้นในทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับมาถึงช่วงกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบสิทธิพิเศษ กับสินเชื่อบ้านเติมเงินหรือบ้านเติมตังนะครับหรือว่า จี เอส บี Plus โดยจะมีระยะเวลาการชำระคืนนานถึงสามสิบปีด้วยกันส่วนวงเงินสินเชื่อ ไม่เกินสิบล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินครับมอบความพิเศษกับสินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า จี เอส บี Plus โดยมีระยะเวลาการชำระคืนนานสามสิบปีและก็มีวงเงินสินเชื่อ สิบล้านบาทด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า จี เอส บี Plus ของธนาคารออมสินซึ่งมีระยะเวลาการชำระคืนนานสามสิบปีนั้น มีวงเงินสินเชื่อจำนวนเท่าไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันครับนายวิทัยรัตนากรผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารออมสินได้จัดการประกวดแผนธุรกิจ จี เอส บี Business Case Challenge สองพันยี่สิบสอง นะครับภายใต้โจทย์ที่ว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนฐานราก ซึ่งเป็นโครงการหนึ่งที่จะขับเคลื่อนบทบาทของธนาคารเพื่อสังคมนะครับโดยได้มีการคัดเลือกทีมนิสิตนักศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีจำนวนสิบทีมจาก ที่ส่งเข้าประกวดหนึ่งร้อยสามสิบสามทีมทั่วประเทศนะครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศซึ่งผลการตัดสินก็ปรากฏว่าทีม Six Sense กับผลงานที่ชื่อว่าสินเชื่อสามสิบวันได้รับรางวัลยอดเยี่ยมนะครับเป็น เงินรางวัลมูลค่า หนึ่งแสน บาทพร้อมกับประกาศนียบัตรแล้วก็โล่รางวัลจากการนำเสนอแผนธุรกิจสินเชื่อสามสิบวันซึ่งเป็นสินเชื่อระยะสั้นมากที่ ได้รับการออกแบบมา เพื่อสนับสนุนกลุ่มเป้าหมายอย่างหาบเร่แผงลอยที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียน และก็ยังสนับสนุนการสร้างวินัยทางการเงินระยะยาวและก็ออกแบบมาเพื่อโดยมีความยืดหยุ่นกับวิถีชีวิตของคนที่มีรายได้ไม่แน่นอนอย่างแท้จริงนะครับซึ่งสามารถตอบโจทย์แล้วก็นำไปพัฒนาให้เกิดผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมได้อย่างจริงจังต่อไปนะครับ ข่าวต่อมาครับ ก็ ทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมนะครับ ขอแจ้งปิดช่องทางการจราจรและเบี่ยงการจราจรเป็นการชั่วคราวบนทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับบริเวณทางลงสะพานพระรามเก้าฝั่งขาออก เพื่อทำการก่อสร้างฐานรากเสาตอม่อของโครงการ โดยมีระยะเวลาดังต่อไปนี้นะครับระยะที่หนึ่งจากวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะครับบริเวณทางลงสะพานพระรามเก้าด้านซ้ายทาง โดยจะปิดช่องทางการจราจรจำนวนหนึ่งช่องการจราจรระยะทางยาวประมาณสามร้อยสามสิบเมตรบนทางพิเศษเฉลิมมหานครนะครับ ระยะที่สองครับคือช่วงวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่ยี่สิบกันยายนสองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับบริเวณทางลงสะพานพระรามเก้าจุดกลับรถ ระยะทางยาวประมาณหกสิบเมตรนะครับบนทางพิเศษเฉลิมมหานครแล้วก็ระยะที่สามวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับบน ทางพิเศษเฉลิมมหานครด้วยกันนะครับบริเวณทางลงสะพานพระรามเก้าทาง จุดทางคู่ขนานช่องทางขวา จำนวนหนึ่งช่องทางหนึ่งช่องทางการจราจรระยะทางยาวประมาณสองร้อยสามสิบเมตรนะครับซึ่งการทางพิเศษแห่งประเทศไทยได้ทำการติดตั้งป้ายเตือนก่อนที่จะถึงพื้นที่ดำเนินการก่อสร้างแล้วก็มีการติดตั้งไฟสัญญาณ เตือนต่างๆตลอดจนป้ายประชาสัมพันธ์การเบี่ยงช่องทางการจราจรพร้อมกับไฟวับวาบเพื่อให้สัญญาณกับผู้ใช้ทางพิเศษได้รับทราบเป็นการล่วงหน้าแล้วนะครับอย่างไรก็ตาม การทางพิเศษแห่งประเทศไทยต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ นายสิทธิกรดิเรกสุนทรกรรมการและผู้จัดการทั่วไปบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมหรือว่าบสยได้ฝากข่าวมาถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นลูกหนี้ หรือว่าเป็นลูกค้าค้ำประกันสินเชื่อของบสยนะครับว่าในวันพรุ่งนี้ วันที่แปดกันยายนครับจะมีงานสำคัญเพื่อช่วยลูกค้าหรือว่าลูกหนี้ทั้งที่เป็นหนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้ เอส เอ็ม อี ในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนแล้วก็หนี้ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งบสยบสยจะเข้าร่วมไกล่เกลี่ยหนี้ ให้กับลูกค้าค้ำประกันสินเชื่อด้วยนะครับเพื่อช่วยแก้ปัญหาทางการเงินช่วยให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้ซึ่งลูกค้าที่ค้ำประกันสินเชื่อบสย ได้รับจดหมายเชิญจากบสยแล้วสามารถเข้าร่วมรับคำปรึกษากับทีมที่ปรึกษาของบสยได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ ทีมที่ปรึกษาบสยพร้อมที่จะร่วมหาทางออกกับท่านและก็พร้อมที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยหนี้โดยประโยชน์ที่ลูกหนี้บสยจะได้รับก็คือจะไม่ถูกดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีและก็ยังจะเป็นการเปิดโอกาส ให้ดำเนินธุรกิจต่อไปได้นะครับซึ่งบสยก็ได้เตรียมแพ็กเกจจากการเข้าร่วมโครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับทางบสยเอาไว้ให้ด้วยนะครับก็พบกันครับที่บูธไกล่เกลี่ยบสยในงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนและหนี้ เอส เอ็ม อี โดยภายในงานงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่แปดกันยายนจนถึงวันที่สิบเอ็ดกันยายนนี้นะครับที่ Challenger Impact เมืองทองธานีซึ่งจัดโดยกระทรวงยุติธรรม จัดโดยกรมบังคับคดีและกรมคุ้มครองสิทธิกระทรวงยุติธรรมนะครับ เอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของ การบริหารเงินสดในช่วงที่รายจ่ายมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยนะครับพูดคุยกับคุณณัฐพงษ์อภินันท์กูลกรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทยตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับณัฐพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังครับ
ครับ ครับเอาไงดีฮะ
ครับก็ อย่างข้อมูลล่าสุดจากกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเขาบอกว่าเดือนเดือนสิงหาคมเนี่ยพุ่งขึ้นไปอยู่ที่
เท่าไหร่ฮะ
เจ็ดจุดแปดหก
เจ็ดจุดแปดหกอืม
นะครับเจ็ดจุดแปดหก สูงที่สุดในรอบน่าจะสักสิบกว่าปี สิบห้า สิบหกปีเนี่ยสูงที่สุดในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ฮะ ครับ
แต่ว่าก็บอกว่ามีข่าวดีเล็กๆนะครับก็คือว่า
ครับ ครับ
เจ็ดจุดแปดหก เนี่ยเราเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เดือนเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว
อืม
แต่เขาบอกว่าถ้าเราเทียบกับเดือนที่แล้วเนี่ยไปเทียบกับเดือนกรกฎาคม เงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
โอ้ แทบไม่รู้สึกเลยนะฮะ
อ่าคือเทียบเดือนที่แล้วมันเออมันเพิ่มขึ้นไม่เยอะ แต่แต่มันก็มีสาเหตุนะครับ
ครับ
มันก็มีสาเหตุที่เขาบอกว่าส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันเพิ่มขึ้นที่ราคาของพลังงาน
อ๋อ
นะครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนาะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็
ครับครับ
แต่แต่พอเราไปเทียบกับเดือนก่อนเนี่ยราคาพวกน้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สโซฮอล์มันปรับตัวลดลง
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเดือนที่แล้วกับเดือนที่แล้วเนี่ยมันอาจจะไม่เพิ่มขึ้นมาก แต่ว่าพวกของน้ำมันดีเซลก๊าซหุงต้มไฟฟ้านะครับยังเพิ่มขึ้นอยู่อย่างก๊าซหุงต้มนี่ก็เพิ่งประกาศปรับเพิ่มขึ้น
อืม ฮะ
ถังละสิบห้าบาทนะครับค่าไฟเนี่ยก็กำลังจะขึ้นเนาะจากสี่บาทเป็นสี่บาทเจ็ดสิบกว่าๆผมจำตัวเลขได้ไม่แน่ชัดเจนและอีกกลุ่มหนึ่งที่ปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างมากนะครับก็คือกลุ่มของอาหารสด
ครับ ครับ ครับ
นะครับอาหารสดเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก เก้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมากกว่าพลังงานสิ
อืม
ก็เลยทำให้กลุ่มอาหารสำเร็จรูปเนี่ยราคาปรับเพิ่มขึ้นด้วย
ครับ
เพราะว่าราคาวัตถุดิบเพิ่มขึ้นค่าขนส่งก็เพิ่มขึ้นนะครับเรื่องของค่าก๊าซค่าอะไรก็เพิ่มขึ้น ทีนี้เนี่ยก็มีไปผลสำรวจของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจนะครับและธุรกิจของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยเข้าไปสำรวจผู้บริโภคมาเขาบอกว่า ผู้บริโภคในส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นมากเลยค่าครองชีพเพิ่มมากขึ้น
อืม
หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่ารายจ่ายเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาโอ้ก็ยังแปลกใจนะยังมีคนอีกตั้ง
ครับ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่าเออเขาไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ก็แสดงว่าคนกลุ่มนี้เขาน่าจะมีการบริหารจัดการนะครับแสดงว่าเขาบริหารจัดการได้ดีว่าเอ๊ะเขาทำยังไงรายจ่ายไม่เพิ่มขึ้น
อ๋อ ฮะ
นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกนะครับหนึ่งในสี่เนี่ยบอกว่าโอ้รายจ่ายของตัวเองเพิ่มขึ้นมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแค่เจ็ดนะครับแต่ว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยบอกว่าเขาเพิ่มขึ้นประมาณ
เอาเกินมาได้ยังไงฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ากลุ่มคนที่มีรายได้น้อยเนี่ย อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมีผลกระทบมากกว่ายกตัวอย่างนะครับมีรายงานของอาจารย์ที่ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยบอกว่าคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยเงินครึ่งหนึ่งของเขาเนี่ยเป็นค่าอาหาร เพราะค่าเฉลี่ยของค่าอาหารตอนนี้ในกรุงเทพเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก
อืม
เจ็ดพัน บาทนะครับ
ครับ
เจ็ดพัน เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็แปลว่าคนที่มีเงินเดือนหมื่นหมื่นกว่าบาท หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยครึ่งหนึ่งเนี่ยมันเป็นค่าอาหาร
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเงินเฟ้อมันขึ้นเนี่ยมันกระทบคนกลุ่มที่มีรายได้น้อยมากกว่าเพราะอย่างอาหารเมื่อสักครู่เนี่ยมันขึ้นเกือบ
อ๋อ
สิบเปอร์เซ็นต์
ฮะฮะฮะ
ในขณะที่คนที่มีรายได้สูงเนี่ยสมมติว่าเขามีรายได้สัก สามหมื่น อย่างเงี้ย นะเขาก็อาจจะกินเพิ่มมากขึ้นนะแต่มันก็ไม่กินเพิ่มมากขึ้นมากก็อาจจะกินสักหมื่นนึงก็
อืม
ค่าอาหารเขาก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
ครับ
เวลาค่าอาหารมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีผลกระทบไม่เท่ากันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่คนที่ใช้พวกพลังงานนะครับก็คือรถยนต์หรือว่าทำอาหารพวกนี้ก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราจะรับมือเนี่ยเรามีเงินเงินมีเงินมีสภาพคล่องในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเข้ามาเนี่ยสิ่งที่จะต้องเผชิญกับปัญหานี้นะครับก็คือว่าต้องเตรียมสภาพคล่องให้เพียงพอผลวิจัยเนี่ยบอกเลยบอกว่ากลุ่มคนที่มีปัญหาเงินไม่พอใช้แล้วไปมีหนี้สินเนี่ย
ครับ อืม
เพราะว่าไม่มีสภาพคล่อง
อืม
หรือมีน้อยกว่าสามเดือน
ครับ
ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับกลุ่มกลุ่มที่ไม่ค่อยจะมีปัญหาเนี่ยก็คือบอกกลุ่มนี้มีสภาพคล่องโอ้เขาบอกว่ามากกว่าหนึ่งปีมากกว่าหนึ่งปีขึ้นไปโอ้แต่อันนี้ก็ค่อนข้างมากนะครับแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่รายได้เราอาจจะมีปัญหานะครับรายจ่ายก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างนี้เนี่ย ก็ควรจะต้องมีสภาพคล่องให้มันมากขึ้นเพราะฉะนั้นเห็นชัดแล้วนะครับว่าคนที่มีสภาพคล่องมากกว่าก็คือมีเงินสำรองนี่แหละ
ฮะ ครับ
เพราะมีเงินสำรองมากขึ้นเราก็จะรับมือกับรายจ่ายได้ได้ดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของรายได้เนี่ยมันมันโตช้ามันโตไม่ทันรายจ่าย
อืม
ผู้บริโภค สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบอกว่ารายได้โตไม่ทันรายจ่าย
ครับ
บอกแม้ว่าแม้ว่าจะมีการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในวันที่หนึ่งตุลานี้นะครับแต่ว่ามันก็ขึ้นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะมันไม่ได้เพิ่มขึ้นเท่าเงินเฟ้อที่เฉลี่ยทั้งปีจะประมาณ หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนำซ้ำนะครับข่าวนี่ยังบอกว่าผู้ประกอบการเนี่ยเตรียมปรับเพิ่มราคาสินค้าแล้วด้วย หรือบางรายก็ใช้รายการลดปริมาณ
อืม
เพราะว่าผู้ประกอบการก็ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นค่าแรงก็เพิ่มขึ้น
ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเรื่องของกลับมาทบทวนงบประมาณกันนะครับหรือคนที่ยังไม่มีเนี่ยก็จัดทำงบประมาณเพื่ออะไร
ครับ
เพื่อดูว่ารายได้เราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่
อืม
รายจ่ายเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องไปบริหารจัดการแล้วว่า เอ๊ะ ถ้ารายได้เราเพิ่มขึ้นไม่มาก เออ เราต้องทำยังไงล่ะ ไม่ใช่ไปเน้นที่รายจ่ายอย่างเดียวนะครับ ลองมาเน้นที่รายได้ดูดูว่า
ครับ
เอ๊ะ เราหารายได้เสริมได้ด้วยไหม
อืม
หารายได้เสริมนี่ไม่ได้บอกว่าโอ้ยไปอ่านคลิปที่เขาชวนไปลงทุน หรือว่ามีคนที่เขาชวนว่าได้รายได้ ได้ผลตอบแทนดียี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ไปถูกหลอกอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
ครับ
หรือบอกว่าไปกู้ยืมมาทำทุนแบบนี้ อันนี้ก็ต้องระวัง เพราะช่วงนี้ดอกเบี้ยมันกำลังขึ้นดอกเบี้ยมันจะเพิ่มขึ้น
ครับ
เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น พยายามใช้แรงงาน ใช้ความสามารถของตัวเองนะครับ อาจจะเป็นทำอาหารขายที่บ้าน รับจ้างทำงานในวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย เราใช้แรงของเราเนี่ยมาเพิ่มรายได้ก่อน พอเราพยายามเพิ่มรายได้เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปดูที่รายจ่ายนะครับ รายจ่ายอย่างเช่น สัดส่วนหลักของรายจ่ายในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ค่าอาหาร
ครับ
นะครับ ค่าอาหารเนี่ยก็ทำยังไงล่ะเขาบอกโอ้มันมีบางรายการที่ลดลงนะ ผมไปดูในรายละเอียดเนี่ยเขาบอกว่าเนื้อสัตว์ผักเนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ว่าพวกข้าวสารพวกอะไรพวกเนี้ยน้ำมันน้ำมันบางประเภทเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับ
อ๋อ
ก็แสดงว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อมาซื้อบางอย่างมาทำกินเองมากขึ้น
อืม
ลดทานอาหารนอกบ้านลงอย่างเงี้ยมันก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายได้
เยอะเลยครับ
หรือถ้าจำเป็นนะ <laughs> ถ้าจำเป็นจะต้องไปสั่งนะครับ จะต้องไปสั่งหรือไปทานนอกบ้านเนี่ยก็หาที่มันมีโปรโมชั่น
ครับ
ลองเข้ามาลดช่วย ถ้าเราจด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 อย่างนี้เราเห็นว่าโอ้เดือนนี้นะค่ากินข้าวของเราเนี่ยจากเดิมทีเนี่ย เจ็ดพัน บาทแล้วมันมีเงินเฟ้อมันขึ้นไป แปดพัน บาทอย่างเงี้ยเราลองมาดูว่าเออจะทำยังไงให้มันลดลง
ครับ
ค่าไฟก็เหมือนกันนะครับลดการใช้แอร์ลงทำความสะอาดปิดไฟที่ไม่ใช้หรือบางคนเนี่ยมีค่าเดินทางค่อนข้างสูง
อืม
ค่าเดินทางเนี่ยเดือนหนึ่งสมมติว่าโอ้เรามี สี่ห้าพัน บาทเนี่ยเติมน้ำมันใช่ไหมครับไปไหนใกล้ๆเราอาจจะลองปรับเปลี่ยนนะครับเป็นเดินไป
ฮะ เดินไป อืม
ใช้จักรยาน
ใช่
ใช้รถสาธารณะแบบนี้เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้หรือของใช้ภายในบ้านนะครับของใช้ภายในบ้านเนี่ยไม่นานเนี่ยผมเพิ่งไปกิจกรรมที่ที่วัดแห่งหนึ่งเนี่ยเขาก็ชวนกันทำพวกน้ำยาล้างจานน้ำยาทำความสะอาดโอ้พวกที่บางทีเราเองก็บอกว่าเดือนหนึ่งมันก็หลักร้อยบาทเนาะที่เราใช้แต่ว่าถ้าประหยัดได้ในช่วงนี้นะครับอะไรประหยัดได้ก็ประหยัดแถมแถมที่กลุ่มที่เขาทำเนี่ยเขายังเหลือเอามาแบ่งขายได้ด้วยอย่างนั้นก็เป็นการสร้างรายได้ในตัว
ครับ ครับ อืม
หรือบางทีนะครับเราลองสำรวจดูว่าเรามีกิจกรรมนอกบ้านหรือเปล่ากิจกรรมนอกบ้านเนี่ยหรือเวลาเราไปห้างไปโน่นไปนี่เนาะไปเที่ยวอย่างเงี้ยมันเสียเงินแล้วก็อาจจะหันไปหากิจกรรมอย่างอื่นที่ไม่เสียเงินนะครับไปสวนสาธารณะไปพักผ่อนไปอะไรที่ที่มีการใช้จ่ายน้อยลงถ้าเราทำงบประมาณในแต่ละเดือนเอามาทบทวนแบบนี้ครับเราก็จะบริหารได้ว่าเออรายได้เราเนี่ยหาทางเพิ่มได้ไหม
ครับ
รายจ่ายเราอะไรเป็นเรื่องที่เสียเงินก็พยายามลดลงสักนิดนึงนะครับ
อืม
แล้วก็หันไปหากิจกรรมที่ไม่เสียเงินถ้าเราบริหารทั้งสองทางนะครับบริหารทั้งรายได้บริหารทั้งรายจ่ายแบบนี้เนี่ยเราก็จะสามารถรับมือกับเรื่องของปัญหาเรื่องของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของรายจ่ายทีนี้เราก็จะเหลือเงินออมมากขึ้นไปชำระหนี้ได้เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อ่าครับน่าสนใจได้ความรู้เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้ารบกวนใหม่นะฮะวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนคุณณัฐพงศ์ครับ ขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ครับยินดีครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ กับคุณณัฐพงศ์อภินันท์กูลนะครับ กรรมการสมาคมนักวางแผนการเงินไทย คุณผู้ฟังครับ พูดถึงตรงนี้เนี่ยก็ขออนุญาตเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องการใช้รถใช้ถนนมาฝากสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ กรณีที่ท่านต้องเติมน้ำมันเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นไปได้กรุณาลดความเร็วรถยนต์ของท่านลง อย่าให้เกิน แปดสิบ นะครับ ท่านจะได้ประหยัดน้ำมันได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ ในแต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวที่เราใช้งานกัน เอาละครับ นี่เป็นช่วงรู้กินรู้ใช้ครับ ผมไปเฉลยคำถามวันนี้ถามท่านผู้ฟังว่า สินเชื่อบ้านเติมตังหรือว่า จี เอส บี Plus ของธนาคารออมสินนะครับ ซึ่งมีระยะเวลาการชำระนาน เอ่อ ชำระคืนนาน สามสิบ ปีเนี่ยนะครับ ให้วงเงินสินเชื่อสูงสุดจำนวนเท่าไหร่ คำตอบคือ สิบ ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวันพรุ่งนี้ครับ กลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคยในรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน วันนี้ลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
คนสุขุมวิทคนสามย่านยิ้มกว้าง คนลาดพร้าวบางซื่อยิ้มใหญ่ คนบางแคบางใหญ่ ยิ้มไม่หุบตลอด สามสิบ ปีที่ผ่าน